สวัสดีค่ะเพื่อนๆเมนูวันนี้นี่ตับหมูน้ำพริกเผา pork liver with chili and rice and fried eggs and I'm hungry now so see you later bye และพริกน้ำปลาพริกน้ำปลา เออไข่ดาวไข่ดาวโชว์อีกรอบหนึ่งนี่ฝรั่งชอบน้ำเยอะๆ What do you say น้ำพริกเผาน้ำพริกเผาโอเค sounds good โอเค k a y น้ำพริกเผา Yeah Okay let's eat มาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันวันนี้ทั้งวันต้องได้ก,กินข้าวมือหนีมือแรกหุ่มดีแน่มานีก่อนเลยตับหมูตับนุ่มมากไม่แข็ง และไม่ขาว confirm you try uh, not yet I know good good I a y i e เยังม No spicy. Good. Try. Yeah. Trying to. <laughs> okay. Mm hmm. It's good. Mm -hmm. Happy. Cool. <laughs>